รู้แหละนี่แหละ โดนข่าวไปเนี่ย
ครับผม สวัสดีครับ วันนี้มารับน้ำได้กี่เที่ยวครับ
นี่เพิ่งมาได้2 เที่ยวเองครับ
สองเที่ยวนะครับ แล้วเรามีค่าใช้บริการอะไรไหมครับ ที่มา
ไม่ครับไม่มีครับ
ไม่มีเลยนะ ทางอบตก็ให้บริการ
ครับฟรีครับ
ฟรีเลยนะ โอเคครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผมก่อนอื่นผมก็มาขอขอบคุณทีมอช่องอมรินทร์นะครับ คือตอนนี้คือตำบลเขาค่ายเนี่ยมีความเดือดร้อนเรื่องน้ำเยอะนะครับ แต่ตอนนี้คือทางอบต.เขาค่ายก็ได้ช่วยเหลือประชาชนตั้งแต่ต้นมานะครับ แต่บังเอิญตอนแรกคือน้ำมันไม่พอเลยเลื่อนจุดมาอยู่ตรงนี้นะครับเพราะตั้งแต่จุดนี้มาเนี่ยคือเราบริการทุกวันทุก24 ชั่วโมงคือเราไม่ได้หยุดตรงนี้นะครับแต่พอบังเอิญเมื่อวันซืนที่นักข่าวเขามาสัมภาษณ์ว่าหน่วยงานโน้นหน่วยงานนี้ไม่ได้มารับผิดชอบตรงนั้นคือไม่จริงนะครับคือมันไม่จริงเพราะเราเนี่ยทั้งสสทั้งนายกก็โทรประสานกันตลอดนะครับในจุดนั้น ที่เราได้ช่วยเหลือกับชาวบ้านเนี่ยวันนี้ก็ทำหัวอีกสองหัวนะครับ เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่ชาวบ้านเขาเดือดร้อนอยู่ตรงนี้นะครับ คืออบต.เขาค่ายไม่เคยทอดทิ้งกับชาวบ้านตรงนี้ทั้งนายกทั้งทีมบริหารทั้งสมาชิกนะครับ คือเราช่วยเหลือชาวบ้านกันมาตลอด
จริงเหรอแล้วมาเหมาไป
ครับผม และค่าน้ำนี้เราคิดยังไงครับ
ที่ค่าน้ำเนี่ยเขาให้คันละ20 บาท
ครับ
พอได้เสียค่าไฟช่วยชาวบ้าน
แล้วมันจะคุ้มเหรอมันพันหนึ่งก็ปั๊มตั้งนานนะ
มันก็พออยู่ได้ เสียค่าไฟเดือนมันก็ 3-4 พัน
ครับ แล้ววันวันหนึ่งมากี่คันครับพอรู้
วันหนึ่งก็หลายคันเป็นเกือบ50 คัน
แล้วภัยแล้งนี่มันมีมานานแล้วก็มาเอาน้ำมากี่วันแล้วครับเนี่ย
มันกี่เดือนนะ3 เดือนแล้ววะ3 เดือนแต่ว่าไม่ใช่ทั่วนะ3 เดือนบางที่
ครับ
บางที่ก็เพิ่งมาเนี่ยบางที่ก็เขามา2 เดือนกว่าแล้ว ไอ้เขาไม่มีบ่อมันแห้งอะ
ครับ
บ่อน้ำที่เขาขุดเก็บไว้มันแห้ง ทีนี้พอน้ำแห้งเลยเขาก็มาเอาเรื่อยๆ
แล้วของคุณพ่อนี่เป็นบ่อน้ำหรือเป็นอะไรครับ
เป็นห้วย
เป็นห้วยเขาเรียกห้วยอะไรครับผม
ของหินดำ
อ๋อคลองหินดำ น้ำไม่เคยแห้งเลยใช่ไหม
แห้งของนี่แห้งแต่ของไม่แห้ง ของนี่ถ้าว่าแรงเยอะก็มันเหมือนปี แห้งแต่แห้งไม่หมดนะ แต่ว่าคลองสวนเรียนมันไม่แห้ง ปีแรงใหญ่ปีที่แรงใหญ่นี่ก็ ยังไม่แห้งหมด ถึงถ้าเราไม่ช่วยนี่ชาวสวนเรียนนี่ข้างนอกนี่ตายหมดเลย
ครับผมไม่รู้จะไปเอาน้ำที่ไหนนะครับ
นั่นแหละไม่มีน้ำนี่ไม่มีที่ไหนน้ำยกในที่นี่
ครับ
น้ำทะเลอย่างเดียว
ครับผม
ตรงนี้มันช่วยคนไม่ได้เยอะ เราไม่ใช่รวยไม่ใช่นั่นไม่ใช่แต่ว่า
ครับ
เพื่อนมาขอร้องก็ลังทำให้อะ
นะครับแล้วปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุก็85แล้ว
โอ้ยังแข็งแรง
ยังแข็งแรงอยู่เลย
ใจบุญขนาดเนี้ยไม่ป่วยไข้หรอก แห้งร้อนๆทำไม
หมายถึงว่าน้ำทุเรียน
ต้นทุเรียนเป็นยังไงมั่ง
อ๋อมันก็ต้องการน้ำอะนะ แต่
มันร่วงมันเสียหายเลย
ร่วงใช่ค่ะพอน้ำมันไม่พอเนี่ยมันก็ลูกมันก็จะร่วง คราวนี้สิ่งที่แบบว่าต้องการก็คือน้ำจะเอามาจากไหนก็คือ ทำไมใต้ดินกับท้องฟ้า
ใช่
รอฝนตก
วันนี้ดีใจด้วยเนาะ
กับ
ฝนหลวงช่วยนิด
ค่ะ คือปัญหามันอยู่
ฝนไม่ตกมา
อ๋อเป็น น่าจะเดือนกว่า2 เดือนแล้วล่ะค่ะที่ฝนไม่ตกนะมันมีตกตรงอื่นใกล้ๆค่ะใกล้ๆแต่บริเวณแถวนี้ไม่ตก
มันไม่ตกเลยมันไม่ตก
คือ ค่ะ คราวนี้ ใบร่วง
ใบร่วงเพราะว่าขาดน้ำ
ค่ะก็เตรียมตายแล้วค่ะเตรียมจะตายแล้ว
เป็น อย่างนี้กี่ต้นนะ
ก็ในสวนก็อยู่ที่ก็เป็น10ต้นนะคะเป็น10ต้นรุ่นนี้นะคะ
เหรอ
รุ่นใหญ่ที่มีก็ ที่เป็นลูกแล้วก็มีร่วงมาลูกร่วงค่ะ
แล้วต้นใหญ่ๆอ่ะร่วงไหม
ก็ร่วงค่ะ
เหมือนกันเหรอคะ
ค่ะบางต้นก็ตายค่ะอยู่บางส่วนนะ
บางสวนเขาก็ตายใช่ไหมบางสวนเห็นแบบว่ายืนต้นตายลูกร่วง
ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะปัญหาของที่น้ำไม่พอก็คือว่า ปัจจุบันเนี้ยคือต้นทุเรียนมันเยอะ มันไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีต้นทุเรียนสูงน่ามีต้นทุเรียนแค่10ต้นแต่สมัยนี้เป็น100ต้นพันต้นหมื่นต้น สมัยเรายังเด็กๆเนี่ยต้นทุเรียนมันยังน้อยการใช้น้ำเนี่ยมันก็คือยังน้อยอยู่ แต่ตอนเนี้ยคือทุกสวนอ่ะมีทุเรียนหมด
มีทุเรียนหมดเลย
แต่ละสวนก็500 1,000ต้น400ต้น700ต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคราวนี้ก็คิดว่า น้ำเท่าเดิมหรือว่าน้อยลงกว่าเดิมจากเมื่อก่อนด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าต้องมาลด หลายๆต้นเหมือนกับว่า
ทีละต้นละต้น
เหมือนเรามีตังค์10 บาทอะถ้ามีคนใช้แค่10คนเราก็ปันส่วนได้แค่10คนได้ส่วนเท่าๆกันแต่ตังค์10 บาทเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้100คนก็เหมือนกับน้ำนั่นแหละค่ะตอนนี้คือปัญหาคือ ประชากรปลูกทุเรียนเยอะ จำนวนต้นมันเพิ่มขึ้นค่ะคราวนี้น้ำที่จะใช้อ่ะมันไม่พอเพราะว่าดินน้ำในคลองทุกวันนี้มันก็ไม่สามารถเก็บกักน้ำได้ค่ะ ถ้าอยากจะให้ช่วย ก็อยากจะแบบ หาแหล่งน้ำบาดาลหรือว่ายังไงก็ได้ค่ะบาดาลเจาะลงไปแล้ว ช่วยเหลือประชาชนค่ะให้บริการน้ำฟรีเพราะตอนนี้ในคลองอ่ะมันแห้งแล้วต้องรอน้ำฟรีจากทาง หน่วยงานนะคะ ถ้า <laughs> ขี้เป้าค่ะ น้ำไม่เพียงพอค่ะ น้ำไม่พอแล้วก็อากาศร้อนมาก แล้ว มันทำให้ ทุเรียนอ่ะต้องการแบบสร้างตัวเองให้อยู่รอดก็เลยต้องปล่อยลูกทิ้งอะค่ะ ถ้าเราลดน้ำพอมันก็พอจะช่วยได้แต่ก็แค่บางส่วนก็ยังจะร่วงอยู่ บ้าง อันนี้ก็มี2-3 ลูก
ถ่ายคนละมุมเลยสิคะ
ค่ะ จ้ะ ต้องนั่งแบบหมดแรงพี่สาวหมด จ้ะถ่ายพี่สาวด้วย อ่ะ
เดี๋ยวยืนอยู่ตรงนั้นแหละ
ลูกมันขนาดไหนแล้วเสียดายมากเนี่ย
ไฟนะ